สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่ตี้มี system สำหรับเอาใจผู้ที่ชื่นชอบความเป็นรถสปอร์ต หรือว่าชอบฟังเพลงแบบแนวแบบสนุกเร้าใจ หรือว่างานออกแบบดีไซน์ที่สวยงามนะคะ วันนี้จะพลาดไม่ได้เลย เนื่องจากว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะมองว่ารถสปอร์ตมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะในการติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่ในการติดตั้ง หรือว่าระบบกลไกรถเดิมนะคะ แต่วันนี้ที่มีระบบชุดเครื่องเสียงอีกหนึ่ง system ที่ติดตั้งในรถรุ่น Mercedes-Benz เอส แอล นะคะ อย่างเต็มรูปแบบมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน แต่ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะค่ะสำหรับระบบเสียงในรถ Mercedes-Benz เอส แอล คันนี้นะคะ ทางด้านหน้าบริเวณแดชบอร์ดเนี่ยเราก็ได้ติดตั้ง Head Unit เป็นของ Kenwood นะคะ ซึ่งสามารถถ่ายทอดเสียงในแบบ Hi-Res นะคะ เชื่อมสัญญาณเข้า ดี เอส พี ของ Mosconi รุ่น หกแปด นะคะ โดยแยกสัญญาณแบบ แปด Channel ชุดแรกใช้สำหรับ เชื่อมสัญญาณเข้า Amplifier ของ Mosconi รุ่น เอ เอส หนึ่งร้อยจุดสี่ นะคะ ที่สำหรับขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นคู่หน้า ในส่วนของเสียงกลางเนี่ยเราก็ติดตั้งในบริเวณแผงประตูหน้านะคะ ส่วนเสียงแหลมเนี่ยเราก็ติดตั้งในบริเวณเสา A ล้อมรอบด้วยขอบวงแหวนเพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็หันทิศทางเข้าหาผู้ฟังเพื่อมิติการฟังที่สมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยลำโพงที่ใช้ก็เป็นของ Focal รุ่น หนึ่งหกห้า เค อาร์ ค่ะ โดยเสียงชุดหลังนะคะ ก็เชื่อมสัญญาณเข้า Amplifier ของ Mosconi รุ่น เอ เอส สองร้อยจุดสอง นะคะ ที่สำหรับขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นของ Focal เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับ Subwoofer นะคะ ก็เชื่อมสัญญาณเข้า Mosconi รุ่น Mosconi ศูนย์หนึ่ง นะคะ ที่สำหรับขับ Subwoofer ของ Gladen รุ่น เอส พี แอล สิบสอง ที่มีขนาด สิบสอง นิ้ว แล้วก็ให้กำลังขับมากถึง สามพัน วัตต์ด้วยค่ะ ซึ่ง Subwoofer รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นแม่เหล็ก สาม ชั้นใช้กรวย Kevlar แล้วก็เป็น Competition Series ด้วยได้สถิติ World Record ค่ะค่ะ โดยการออกแบบนะคะ เราก็ได้ออกแบบงานติดตั้งแบ่งออกเป็น สอง ส่วน คือส่วนแรกเนี่ยก็คืออยู่ในบริเวณห้องโดยสารที่อยู่หลังเบาะคนนั่งทางด้านหน้านะคะ โดยการออกแบบงาน Sound Concept เนี่ยเราก็เน้นให้ดูกลมกลืนไปกับตัวโครงสร้างเดิมของรถค่ะ โดยตำแหน่งของ Power Amp ทั้งสองเครื่องนะคะ เราก็ได้ติดตั้งบนแผงแอมป์ปิดหน้าด้วยอะคริลิกลายมังกรนะคะ ตามความต้องการของคุณลูกค้าเลย ที่แผงอะคริลิกนะคะ เราก็จะได้เจาะช่องระบายความร้อนด้วยเลเซอร์ในส่วนของลำโพงกลางแหลมเนี่ยเราก็ได้ออกแบบตู้ไว้ด้านบนด้วยนะคะ เพื่อเน้นทิศทางเสียง บริเวณขอบรอบตัวลำโพงเราก็ ได้ออกแบบเป็นไฟวงแหวน แอล อี ดี นะคะ งานติดตั้ง Passive Crossover เนี่ยก็จะมีการออกแบบอะคริลิกตัดโค้ง เพื่อให้กลมกลืนไปกับโครงสร้างของผนังรถเดิมค่ะสำหรับงาน Sound Concept ทั้งหมดนะคะ ก็มีการเพิ่มเส้นสายของแสงสีที่โดดเด่นแล้วก็สวยงามค่ะ ในส่วนของงานออกแบบดีไซน์ส่วนที่สองนะคะ ก็คือในบริเวณของห้องสัมภาระทางด้านหลังของรถนะคะ เราก็ได้ติดตั้ง Amplifier ของ Mosconi รุ่น ศูนย์หนึ่ง นะคะในในบริเวณแผงหลังนะคะ แล้วก็ปิดหน้าด้วยอะคริลิกเจาะอะคริลิกเพื่อระบายความร้อนเป็นลายมังกรค่ะ ในส่วนของ Subwoofer นะคะ เราก็ออกแบบไว้บริเวณพื้นนะคะ แล้วก็ดีไซน์ spacer บริเวณขอบลำโพง เพื่อเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็งานดีไซน์ที่ทันสมัยด้วยค่ะ บริเวณด้านหน้า Subwoofer เราก็มีการยิงเลเซอร์เป็นรูปของคุณลูกค้าไว้บนอะคริลิกค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้ทำการติดตั้งตัวสำรองไฟไว้ที่มุมของชิ้นงานเป็น capacitor ของ Digital Research นะคะ ขนาดรวม สอง ล้านไมโครฟารัดไว้ทั้ง สอง ด้านเพื่อพลังสำรองไฟที่สมบูรณ์แบบค่ะ ภาพรวมของงานดีไซน์ติดตั้งทั้งหมดนะคะ หากมองจากทางด้านหลังเนี่ยจะให้ความรู้สึกมีมิติตื้นลึก ดูทันสมัยแล้วก็สวยงามด้วยคอนเซปต์ดีไซน์ในแบบ ทรี ดี Dimension ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมกับระบบเสียงในรถ Mercedes-Benz เอส แอล คันนี้ค่ะ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในระบบเสียงที่เร้าใจ งานออกแบบที่ทันสมัย เรา Rocket Sound ก็พร้อมที่จะร่วมออกแบบชิ้นงานกับคุณลูกค้า เพื่อให้ผลงานที่ออกมาสวยงามตรงกับความต้องการ แล้วก็ทำให้คุณลูกค้าประทับใจมากที่สุดค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อมาที่เรา Rocket Sound ได้เสมอค่ะ เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพที่ทันสมัย ภายใต้ดีไซน์ที่สวยงามและหรูหรา ทั้งหมดนี้คุณพบได้ที่ Rocket Sound
นี่มาจากจิตวิญญาณฉันหนูเพิ่งรู้นะ
มันมันเรื่องจริง
หนูเพิ่งรู้จริงๆว่าพี่ตู่
มันเรื่องจริง
จูนเสียงแบบด้วยความรู้สึกแบบนี้จริงๆอะ
พี่แป้งงั้นพี่ตู่ก็คล้ายๆ processor สิ
นะคะพี่พี่พี่ตู่เป็นคนใช้
ไม่ไม่ใช่
processor
อ่าใช้ processor อีกที
ใช่เพราะว่าพี่ตู่จะต้องทำให้ processor อะตอบโจทย์ในสิ่งที่พี่ตู่อยากให้มันออกมาให้คนฟัง
อ๋
ใช่
พี่ตู่คือผู้กำกับ
อ อ๋อ
เรากำหนด
ใช่พี่ตู่เป็นคนกำหนดนี่อาจจะเป็นคนเขียนบทเลยด้วยซ้ำ
ตามนะไม่ได้กำหนดเขานะ ตาม
มาคุณผู้ชมคะงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเมื่อเรารู้แล้วว่ากว่าจะได้ชิ้นงานของพี่ตู่กว่าจะได้เสียงที่พี่ตู่ปล่อยออกมาเนี่ย
ค่ะอืม พี่ตู่ต้องทำการบ้านขนาดไหนอืม
พี่ตู่เริ่มต้นผ่านอะไรมาบ้างใช่แล้วเรามาเริ่มต้นที่ระบบเลยแล้วระบบที่พี่ตู่เลือกใส่ลงไป
ใช่ค่ะ อืม
เริ่มต้นจากอะไรคะพี่วางเป็นระบบอะไรไว้
ก็เป็น quad amp เป็น quad amp
อืม
ก็แยกความถี่ทุกทุกความถี่
อือหือ
โดยอิสระ
ค่ะ
ครับ
เริ่มต้นเลยว่า front เนี่ยเริ่มใช้ของอะไรก่อนเลย
ใช่ค่ะ
front ส่วนใหญ่พี่ตู่ก็ใช้ของอาพายเป็นหลักเพราะเพราะ
อืม
อืม
เพราะ อาพายเขาเป็นดนตรีที่ออกมาแบบกระฉับกระเฉงนิดนึง
ค่ะแล้วตัวนี้เลือกใช้อพายรุ่นอะไรอะคะพี่ตุ๊ก
อืม
ก็แปดหกหนึ่ง
คันนี้
แปดหกหนึ่ง
อืม
เก้าแปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
หนูเห็นในรถอะมีสองตัว
อืม
จะมีที่เป็นจอสองดินหนึ่งเครื่อง
ค่ะ
แล้วก็จะมีที่เป็นเอาพายหนึ่งดินหนึ่งเครื่อง
อืม
มันแยกกันเพื่อวัตถุประสงค์อะไรยังไงไหมคะ
อืมไอตัว ห้าศูนย์สองพี่ตู่เอาไว้เปิดแบบเปิดเป็นเป็นดีวีดีมากกว่า
อ๋อ
มากกว่าที่จะมาเปิดเพลงเพื่อแข่งขัน
อ๋อแต่เวลาเพลงที่แข่งขันพี่ตู่ก็เลือกจะ
อืม
ก็แปดหกหนึ่งก็แปดหกหนึ่ง
ใช้เก้าแปดหกหนึ่ง ของเอา
อ๋
ใช่
พาย
อ
อืม
แสดงว่าตัวเก้าแปดหกหนึ่งนี้เขาให้
character เขาน่าจะมา
character จะดี
ก็มี
เป็นแนว
กว่า
มีมีมี
กระฉับกระเฉง
character ที่ที่เราต้องการ
อ่า
อื ม
ประมาณนั้น
ใช่แล้ว
ตอบตอบโจทย์พี่ตู่ได้
อือหือ
ค่ะ
ในการสร้างเสียง
แล้ว งานติดตั้งนะคะหนูเห็นพี่ตู่แบบ สร้างอะไรขึ้นมาเพื่อจะติดตัว front ออกมาแยกต่างหาก
เพราะไอ้นั้นมันมันหาที่เหมาะเหมาะไว้ตรงนั้นมันใกล้มือเวลาเราเราแข่งขัน
อ๋
เพราะพี่ตู่ต้องนั่งด้าน
อืม
อ
ซ้าย
ค่ะ
มันใกล้มือที่สุดตรงอยู่อยู่ตรงนั้น
อื
อืม
เพราะรถคันนี้ส่วนใหญ่ก็พี่ตู่
ม จูนเองไหม
ซื้อมาก็ไม่จูนเองมันจูนเองอยู่แล้วล่ะ
<laughs>
ซื้อรถคันนี้มาเพื่อเพื่อแข่งเพราะฉะนั้นเราต้องทำตำแหน่งให้มันมันมันใช้งานให้คล่องที่สุด
สะดวกใช่ไหมอืม
อืม ถัดมาจาก front ล่ะคะ
front พี่ตู่ก็ผ่านจริงๆคันนี้ไม่ได้ใช้ใช้ processor นะพี่ตู่ใช้ใช้
ค่ะ
pre แล้วก็ผ่าน cross
เออหนูเห็นพี่ตู่ใช้
อ๋อ
preamp ของปีซึม
ใช่
ทำไมพี่ตู่ใช้ preamp
เลือกปริซึมอะคะ
อืม เป็นความถนัดของแต่ละคนดีกว่า
เออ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 
อัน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 นี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่านั้นดีอันนี้ไม่ดี
อันนี้คือพี่ตู่พยายามบอกตลอดเลยนะว่ามันตอบโจทย์พี่ตู่
คือ แล้ว แล้วแต่ถนัด
อ
ครับ
อืม
ืม
บางครั้งเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ตู่ยัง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  ยังล้าสมัย
เออหนูเห็นพี่ตู่ใช้ปี
อืม ก็
เหตุผล
ส่วนตัวแล้วกัน
ใช่เอาที่
เออก็
ส่วนตัว
ชอบส่วนตัว
พี่ตู่ชอบแบบเนี้ยแล้วมันก็ออกมาดีอ่ะคุณผู้ชม
<laughs> ทำไมพี่รู้สึกอะไรทำไมพี่ยังคงเลือกใช้ปีหนูอยากรู้
ผมก็ลองเล่น processor เป็นเป็นโอ้โห ก็นานนะแต่
หนูว่าพี่อบรมมาเยอะเหมือนกันอะ
แต่ มัน อย่าไปตอบข้อนี้เลยเพราะเพราะมันสองฝ่าย
อ๋อ
นะ
ไม่ได้ตอบดีไม่ดีเอาข้อดีของปีข้อดีของของของ preamp ที่พี่ชอบพี่ชอบอะไร preamp เออพี่ชอบอะไรในเขา
อื
หนูไม่ถามว่าทำไมไม่ใช้
ม
processor หนูถามว่าพี่ชอบอะไรใน preamp
คือโดย คือคือโดยปริมาณของเสียงมากน้อยเนี่ย
จ้ะ
พี่ตู่มันง่ายสำหรับปักมือ
คือมันถนัดมือ
ใช่ มันไวกว่าไง
ไวกว่าจะไปนั่งเข้าระบงระบบอะไรคืออันนั้นไม่ถนัดถนัดปีมากกว่า
ใช่ใช่ ก็ โดยส่วนใหญ่ลูกค้าพี่ตู่ก็ มาแนวแนวนี้มากกว่า
<laughs> เชื่อหัวหน้า
เพราะฉะนั้น
อืม
พี่ตู่ก็เล่นเครื่องเสียงมายี่สิบกว่าปีนะ
ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันก็ปีมีมาตั้งโหยี่สิบกว่าปี
จ้ะ
ค่ะ
คนตอบโจทย์ pre กับ cross ได้ในเมืองไทยมีกี่คน
เออเนาะส่วนใหญ่ก็จะกระโดดข้ามเป็น
ก็มันมีตั้งยี่สิบปีแล้วอยู่ๆมาให้ให้มามาปรับตัวเป็นเป็นเป็น processor
อืม
จริงๆ processor มันก็ง่ายอะแต่ถามว่า crossover เนี่ย
อืม
คนเป็นกี่คนผมก็ยังสงสัยอย่างนี้นะ
<laughs> ถ้าเป็นจริงเออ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 
เพราะพี่ตู่เป็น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 นักเล่นมาก่อน
ค่ะ
เพราะณวันนี้ พี่ตู่ยังยืนยันว่าเป็นนักแข่งคนเดียวมั้งที่ใช้ cross
อ๋อ
แล้วก็ได้ถ้วยมากที่สุด
เออ
อืมทางเขาไง
เออแบบ
มันคือทางถนัดถนัดก็เหมือนบอกลางเนื้อชอบลางยา
ใช่ถนัดแบบนี้อ่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะ
ลางไหนเออ
พี่ตู่ชนะแม้กระทั่งคนเมืองนอกที่เขาเก่ง processor โคตรๆแล้วกัน
จ้ะ
เป็นอาจารย์ของของของ ของหลายๆคนที่เป็นแชมป์เอเชียด้วยซ้ำ
อ่ะฮะ
พี่ตู่ก็ชนะคนคนนั้นมา
ด้วย preamp ด้วยซ้ำหนูแถมจริงพี่ตู่ใช้
ใช่
preamp Prism ตลอดเลยไหม
ส่วนใหญ่พี่ตู่จะใช้
พี่ใช้ของอะไรเออ
ก็โดยโดยก็โดยส่วนใหญ่
โดยส่วนใหญ่ไหม
ส่วนใหญ่จะเลือกของปี
ใช้ใช้พิซึม
เออหนูเห็นใช้ของ
ซึม
Prism ตลอดแล้วก็ไม่ใช่แบรนด์นอกด้วยนะเอาพูดกันตรง
ใช่
พี่เขาเรียกว่าเก่าเกมปะ
ๆเอออันนี้เรียกเก๋า
ไม่ใช่เก๋าเกมไม่มีตังค์
<laughs> ไม่ใช่ ถ้าเลยเอาไม่มีตังค์ใครจะมีตังค์จ้ะมาถัดจาก
เออ ค่ะเป็นแอมพี่ตู่ใช้แอมรุ่นอะไรอะคะ
ใช้แอมของทาง Rockford ที สี่ ทั้งสองตัว
อืม ค่ะ
อืม
มันมัน T ที หกร้อยกับ ที สี่ร้อย
อ่า
อืม
ที หกร้อยนี่พี่ตู่ใช้ขับ ลำโพงกลางแปดนิ้ว
ค่ะ
แล้วก็ทางสี่ร้อยนี่พี่ตู่ใช้ขับหกนิ้ว
อืม
แล้วก็มีซิมโฟนีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ใต้เบาะนั้นนั้นขับขับแหลม
อืม อ๋อ อ๋อมีแอบซ่อนนะ
อ๋อมีแอมซิมโฟนีอีกหนึ่งตัว
อยู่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 ใต้เบาะ
อืม แต่แอบไว้ด้วย
อยู่ใต้เบาะครับไม่ได้แอบก็ไว้ที่ใต้เบาะไม่มีที่ไว้ละ
อืม
อ๋อ
<laughs> เต็ม